สวัสดีค่ะอ่าบ๊ายบาย พี่ปลาค่ะ จากเพจ Healthy Fish by พี่ปาช่อง YouTube Healthy Fish เพจคุณครูพี่ปายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปายูทูบเบอร์วันนี้โอ้พี่ปามาทำอะไรคะ มาอัดรายการค่ะ รายการสูงวัยวาไรตี้ ซึ่งจะเผยแพร่ในช่อง ALTV ช่อง สี่ คำถามที่หลายคนถามพี่ปลามาตลอด โอ้โห เป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไง ทำนู่นทำนี่ได้ยังไง คำตอบมันจะอยู่ใน รายการนี้แน่นอน อย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะ รายการสูงวัยวาไรตี้
สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อพัทธิมาโกมลบวรกุล ในรายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะทำให้วัยเก๋าสุขภาพดี หัวใจยังฟิตไปด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภชนาการอาหารที่ดี การวางแผนการเงิน เทคโนโลยีต่างๆ กฎหมายน่ารู้ รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อให้วัยเก๋าใช้ชีวิตในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ถ้าพี่ๆวัยเก๋าอยากให้รายการสูงวัยวาไรตี้นำเสนอเรื่องราวอะไร สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ หรือว่าผ่านทาง Facebook Live ก็ได้เหมือนกันค่ะ พี่ๆวัยเก๋าคะเวลาที่เราอยู่ในวัยเกษียณค่ะ บางคนนะคะอยู่บ้านเฉยๆก็รู้สึกโอ้เบื่อ อยากจะหาอะไรทำอยากจะหาอาชีพเสริม อยากมีรายได้ในช่วงวัยเกษียณนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีเทรนด์ของอาชีพเสริมสำหรับวัยเก๋าที่กำลังมาแรงเลย นั่นก็คือการผลิตคอนเทนต์ลงช่อง YouTube หรือที่เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ค่ะ ต้องบอกว่ารายได้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าพี่ๆวัยเก๋าหลายๆคนค่ะ ก็มีการผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์กันด้วย และเราจะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ จะทำคอนเทนต์ลงอย่างไร จะเริ่มต้นอย่างไรดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันในช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ อย่างที่ต้นอ้อเกริ่นไว้ตอนต้นรายการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตคอนเทนต์ลงช่อง YouTube หรือว่าการเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจและก็รายได้ไม่ธรรมดาด้วยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญเป็นยูทูบเบอร์วัยเก๋าที่มีผู้ติดตามมากกว่า หกแสน คนค่ะ เขาทำได้อย่างไร จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่ๆวัยเก๋ากันนะคะ ร่วมพูดคุยกับคุณปราณีกาญจนวรวงศ์หรือว่าพี่ปลาเจ้าของช่อง Healthy Fish ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พี่ปลาคะพูดถึงเรื่องของการทำช่อง YouTube นะคะ เราก็จะเห็นวัยรุ่น วัยทำงาน แล้วก็หลายๆคนนะคะที่ผันตัวเองมาทำช่องของตัวเอง บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่อย่างพี่ปลาต้องบอกว่าเป็นวัยเก๋าที่มีผู้ติดตามมากกว่า หกแสน คน สุดยอดมากๆเลยนะคะพี่ปลาคะจุดเริ่มต้นของการทำช่อง YouTube ของตัวเอง เริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
พี่ปลาอยากจะบอกว่าจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เราเริ่มมาจากคำว่าวิกฤตมาเป็นโอกาส
อืม
เดิมเนี่ยพี่ปลาเป็นพยาบาล
ค่ะ
แน่นอนค่ะ พยาบาลเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะเข้าใจคำว่ายูทูบเบอร์คืออะไร
อืม อืม
เราทำแต่งาน
ค่ะ
แต่จนวันหนึ่งที่พี่ปลาป่วยป่วยแล้วจนต้องลาออก อย่างที่พี่ปลาเคยเล่าในหลาย ๆ ที่เราป่วยข้อเข่าเสื่อม
อ๋อ
การเดินมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพยาบาลมากเลย
ค่ะ ค่ะอืม
พอข้อเข่าเราเริ่มเสื่อม เราก็เริ่มคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
อืม
ถูกไหมคะ เพราะว่าการที่เราเดินไม่ค่อยได้แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจว่าลาออก แต่เราเสียดายความรู้
อืม
ความรู้ที่เรามีล่ะ
อ๋อ
เรายังสามารถที่จะถ่ายทอดทำอะไรได้อีกมากมาย
ค่ะ
พี่ปาก็เลยตัดสินใจว่าวันนั้นน่ะจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย ออกไปช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด
อืม
และนั่นคือที่มาของคำว่า YouTube
แล้วพี่ปลารู้จักยูทูบได้ยังไงอะคะ
ต้องขอบคุณโลกนี้ที่มีคำว่าอินเทอร์เน็ต
อา
พอเราเริ่มมีอินเทอร์เน็ตปั๊บเราก็ค้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ค้นว่า เอ๊ะ อะไรอ่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถพูดหนึ่งครั้ง คนทั่วโลกเห็น
โอ
ถ้าเขาจะเข้ามาดู
้
YouTube คือคำตอบ
อืม
อ่า แต่ YouTube จะทำยังไงอ่ะเราอัดคลิปเราจะไปลงใจอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เราก็เรียนรู้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนชอบ หรือว่าคนอยากดูคลิปอะไร
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้อ่ะน้องได้เริ่มเกริ่นเริ่มต้นนะคะ
อืออืม
ที่พิธีกรได้เกริ่นว่า หลายคนทำแล้วสำเร็จ หลายคนทำแล้วไม่สำเร็จหมายความว่าเราต้องหากลุ่มเป้าหมายเราให้เจอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะก็จะไม่รู้ว่าแบบ เออ แล้วเรา เราจะสร้างคอนเทนต์อะไร แล้วคอนเทนต์อะไรที่มันจะตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย แล้วรู้ได้ยังไงว่ากลุ่มเป้าหมายในยูทูบเป็นใคร พี่ปาศึกษายังไงคะ
ครั้งแรกสุดเลย พี่ปาก็จะไม่เข้าใจล่ะค่ะว่าเราต้องรู้นะว่ามีกลุ่มเป้าหมาย เราต้องรู้ว่าเราทำเรื่องที่คนสนใจแต่สิ่งแรกสำหรับตัวพี่ปานะคะ
อืม ค่ะ
เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามี
อืม
และเราถนัด
ค่ะ
อ่า พอเราเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเนี่ย มือถือขึ้นมาถ่ายเนี่ย เราจะถ่ายอะไร
อืม
เราก็ต้องคิดแล้วว่า หนึ่ง ต้องเอาสิ่งที่เรามีอยู่ เขาเรียกว่าเราอิน อินในสิ่งนั้นก็คือเรื่องสุขภาพเรียกว่ามาเจาะเลือดเราเนี่ยสุขภาพอยู่ในสายเลือด
อืม
เพราะสามสิบสามปีที่เราทำกับคนไข้มา
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เริ่มรู้รู้แล้วว่า เอ๊ะ ตอนที่ สามสิบสาม ปีเราทำกับคนกลุ่มไหน ก็เป็นกลุ่มที่อายุ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า ก็คือเรียกเริ่มเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ
ค่ะ
เราก็เริ่มทำสุขภาพตรงจุดนั้น พอเรารู้จุดนี้ปั๊บเนี่ย เราก็เริ่มลงสุขภาพละ
ค่ะ
คลิปแรกก็อย่างที่ทุกคนบอกอะค่ะ ว่าไม่ใช่ปุ้งจะมีคนดูเลย
ค่ะ
แต่เริ่มพอเราเริ่มทำเราชัดเจนเราจะแก้ไขพัฒนาและปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โดยเราเข้าใจว่าโอ้ผู้สูงอายุเนี่ยปัญหาเขาคืออะไร
อืม อืม
แล้วอะไรที่เป็นเพน
อืม
เป็นเพนของเขา
เป็น pain point ของเขานะคะ
ยกตัวอย่างเช่นปวดเข่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆผู้สูงอายุปวดเข่าล่ะ
อืม
หนึ่งข้อเข่าใช้มานานมันสึกกร่อน
อืม
สองพอมีอายุทุกคนเข้าวัด
ค่ะ
นั่งพับเพียบ
อา
ใช่ไหมคะพอนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธินานๆแน่นอน เลือดไปเลี้ยงบริเวณข้อเข่าไม่ดี มันก็เกิดปัญหา
อืม
แล้วข้อที่สามน้ำหนัก พออายุมากขึ้นน้ำหนักก็มากขึ้น เราจะเข้าใจเลยว่ากลุ่มนี้เวลาเขาปวดก็เป็นยังไง
อืม
เดินไม่ได้ลำลำบากเราก็จะแก้ไขปัญหาจุดนี้ทำคลิปออกมา พอคนเริ่มว่าอุ้ยพี่เขาเข้าใจเราอ่ะพี่เขาแก้ไขปัญหาถูกจุด้น่ะ
โอ ค่ะ
อุ้ยนี่เหมือนเพื่อนกันเหมือนคนในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ อย่างในช่วงแรก ๆ ที่พี่ปลาจะเริ่มมาทำถ่ายทอดความรู้ของตัวเองลงยูทูบ ช่วงแรก ๆ มีความกังวลไหมคะว่าแบบ เอ๊ะ จะมีคนติดตามไหม จะมีคนดูเราหรือเปล่า หรือมันมีความยากอะไรตรงนั้นไหมคะ?
อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะคิดถึงจุดจะมีคนดูไหม คิดก่อนจะทำยังไงเนี่ย เทคโนโลยีเราไม่เคยเลย
อ
โทรืศัพท์โทรเข้าโทรออกเท่านั้น
ม ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ไม่เคยใช้
ค่ะ
เราก็ยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยใช้ยังไงอ่ะ เพราะเราถูกที่บ้านสั่งมาว่าอย่าใช้เกินจากโทรเข้าโทรออกเดี๋ยวเจ๊ง
อา
เขารำคาญที่จะมาแก้ปัญหาให้เรา เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย YouTube มันต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้เอาตรงนี้ก่อนทักษะของเทคโนโลยี ซึ่งหลายคนเนี่ยกลัวไม่ว่าไม่ไม่ต้องอายุมากอายุน้อยๆบางคนก็กลัวละไม่เคยทำ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นด่านแรกก่อนเลยนะคะ ที่พี่ปาอยากจะบอกให้ทุกคนว่า
ค่ะ
ทุกคนมีความสามารถ
อืม
ให้เรามีเรียกว่า growth mindset
ค่ะ อืม
อย่ากลัว
ค่ะอืม
อย่ากลัวที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหนึ่งเครื่องลองกดปุ่มซิ record ยังไง
ค่ะ
ลองเอามาพูดดูซิโอ้เราพูดอย่างนี้คนฟังรู้เรื่องนะ
เออ
แม้แต่เราโอ้เราพูดอย่างนี้แม้แต่ตัวเรายังไม่รู้เรื่องก็อย่าเพิ่งเอาลงไป
<chuckles>
แล้วจะแก้ยังไงล่ะคะซ้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อืม
แต่ต้องเป็นความพยายามที่มีการพัฒนาและเรียนรู้
อ
อ่าเรียนืรู้จากไหนคะเราไปดูคลิปสิคะคลิปที่เขาพูดรู้เรื่องเขาพูดยังไง
ม อา
เราก็เรียนรู้วิธีจากเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะคิดว่ามันจะมีคนดูไหมจะยังไงนะคิดให้ได้ก่อนว่าเราจะทำหนึ่งคลิปนั้นออกมาอย่างไร
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นด่านแรกเลยด่านแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
เชื่อในตัวเองก่อนว่าเราทำได้
อืม
ด่านที่สองพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมลุย
ค่ะ อ๋อ
เราต้องพร้อมลุย
ค่ะ
หมายความว่าไง อ้าว ทำไม่ได้ ไม่เป็นไรก็ทำใหม่สิ
ทำไมอืม
ไม่ใช่ทำไม่ได้ท้อ โอ้ไม่ไหวแย่แล้ว
ท้อแท้เลิกทำ
ใช่ เลิกทำ
อืม
คนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จจุดนี้ค่ะ
ค่ะ
ก้าวข้ามผ่านความกลัว และลงมือทำ เราเชื่อ เราคิด ผ่านไปห้าปีก็ได้แต่คิดสิ แต่ถ้าเราเชื่อ เราคิด ลงมือเลย อย่างมากได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม แต่ก็ยังได้ลงมือ
แต่ก็ยังได้ลงมือ
ถามเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เราเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จและมีคนติดตามถึง หกแสน คน พี่ปลาคิดว่าอะไรที่ทำให้เราสำเร็จคะ
หนึ่ง เป้าหมายก่อนค่ะ
อืม
เราต้องมีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายของเราก็คือ
อืม
เราตั้งเป้าเลยว่าเราจะทำ YouTube เพื่อช่วยคน
อืม
เพราะฉะนั้นคลิปเราทุกคลิป พอเราทำออกมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเราอยากทำอ่ะ มีคอมเมนต์มาขอบคุณ
อืม ค่ะอืม
และแน่นอนพี่ปาบอกเลยนะคะ พอเราตั้งเป้าอย่างนี้แล้วเราทำทุกวันเนี่ย ทุกสิ่ง สิ่งดีๆจะออกมา ถ้าใช้ตามเรียกว่ากฎแรงดึงดูด คือเราส่งอะไรออกไปเขาจะดูดสิ่งนั้นมา
ค่ะ
รายได้ก็มาทุกทิศทุกทางโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งอะไรเลยนะคะ
อ๋อ
ไม่ต้องไปวิ่งว่า โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้จะนี้มันจะมาเอง
ถามนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่า
อ่า
รายได้ในการทำยูทูบเบอร์เนี่ยดีไหม รายได้มาจากช่องทางไหนบ้างคะ
อ่า รายได้นะคะ โดยรวมทั้งหมดพี่ปาบอกว่าดีไหมดีค่ะ แต่มันไม่ได้สม่ำเสมอทุกเดือน เราต้อง ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะรายได้มาจากอะไรหนึ่ง AdSense AdSense ก็คือค่าโฆษณาที่เข้ามาในคลิปที่เราต้องแบ่งกับทาง YouTube ถูกไหมคะ
อา
ข้อที่สองก็รายได้จากการรีวิว งานรีวิวนี้จะดีมาก แล้วก็ข้อที่สามวิทยากรที่เขาเชิญไปในที่ต่างๆ
อ
ข้อืที่สี่จากการที่ว่าเราแบบไปออกงานอีเวนต์ต่างๆด้วย
ม ค่ะ
แล้วข้อที่ห้าพี่ก็มีการสอนคอร์สด้วย เพราะว่าเราถือว่ามันไม่ต้องห่วงอะค่ะ คอร์สที่เราสอนเราก็จะดูแลลูกศิษย์เราทุกคน สอนการทำ
ค่ะ
YouTube ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอที่เขามาเรียนกับเรา เราก็มีรายได้จากจุดนั้น แล้วถือว่าเราสร้างคนให้เราถือว่าเราให้อาชีพกับคน
อืม
สร้างคนขึ้นมาตรงนั้นด้วยอะค่ะ
สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ่คนด้วย
ใช
คือการถ่ายทอดความรู้นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้ว
ใช่ ใช่
เราก็ไปสอนการทำ YouTube ให้กับหลายๆคนด้วยนะคะ
ใช่
อย่างวันนี้นะคะ แฟนคลับของรายการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุหมดเลยอยากให้พี่ปลานะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากถึงพี่ๆวัยเก่าสักนิดนึงนะคะ บางท่านอาจจะอยากมาเป็นยูทูบเบอร์แบบนี้บ้าง ควรจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำอย่างไรให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในช่อง YouTube แบบพี่ปลาบ้างค่ะ
คืออยากจะเรียนทุกท่านนะคะ ทุกๆท่านมีความสามารถ
อืม
อย่างแรกเลย หนึ่ง ก้าวข้ามผ่านความกลัว
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวละค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ เราคิดเสมอว่าถ้ามีคนสำเร็จ เราก็สำเร็จอย่างเขาได้แน่นอน ข้อที่สองให้เชื่อก่อน เชื่อด้วยว่าตัวเองทำได้ เพราะบางคนไม่เชื่อ
อืม ค่ะ
ก็จะไม่กล้าลงมือทำและจะขวางความสำเร็จตัวเองคือทำไม่ได้อะแล้วทุกคนก็แล้วยิ่งเสียงคนรอบข้างทำทำไมอะโอ้ยวัยเนี่ยนะเขาเลี้ยงหลานละ เราเลี้ยงได้ค่ะ แต่ถามว่าถ้าเราจะแบ่งเวลาเอาสิ่งที่เรามีอยู่มาสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ข้อที่สามระหว่างทางระหว่างทำสิ่งหนึ่งที่ต้องมีแน่ๆวินัย ความสม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
ความอดทน
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เวลาทำบางคนบอกอุ้ยหนูลงไปตั้งสามคลิปแล้วพี่ไม่คนดูท้าลงกี่คลิปนะสามคลิปสามคลิปก็ไม่เห็นหรอกค่ะ
<chuckles> สาม
เพราะตอนนี้ช่อง YouTube มันมีเป็นล้านช่อง
ใช่ค่ะ
แล้วคนเนี่ยเขาโอ้โหเขาบอกหนึ่งนาทีเนี่ยคนลงคลิปเป็นล้าน เพราะฉะนั้นหนูแค่สามคลิปเขาไม่เห็นของหนูหรอกยิ่งหนูช่องใหม่ๆ
อืม
เราต้องอดทนที่จะทำลงไปและที่สำคัญ อันนี้เป็น key สำคัญเลยนะคะ คลิปของเราให้อะไรกับคนดู นี่เป็น keyword เลย ให้ประโยชน์ใช่ไหม แก้ปัญหาใช่ไหม ให้ความบันเทิงใช่ไหม
อืม
ให้อาชีพใช่ไหม
อือฮึ
บางทีคนมาดูคลิปเราโอ้โหจากที่หงอยๆโอ้ฟังพี่ปาพูดแล้วมีพลัง ให้พลังใจเขาไหม คือให้เรื่องบวก
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าบางทีคนปวดข้อเข่าเราบอกเลยบอกว่าเนี่ยอย่าทำอย่านั่งท่านั้นท่านี้ นั่นคือให้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพใช่ไหม ทุกคลิปออกมาต้องมีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์
อืม
แล้วถ้าจะให้ดี keyword อีกตัวหนึ่ง คือคลิปที่เราทำเนี่ยนอกจากเกิดประโยชน์แล้ว ถ้าเรารู้ว่ากลุ่มไหนที่ตามเราอยู่
อืม
อ่ะอย่างพี่ปารู้ว่ากลุ่มผู้สูงอายุ สี่สิบ กว่าขึ้นไป up เนี่ยเรารู้เลยว่ากลุ่มนี้ปัญหาคืออะไร แก้ปัญหาให้เขา
ค่ะ
เขาจะเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่น
ค่ะ
คือเราต้องจำไว้ประโยคว่าหนึ่งคลิปไม่ใช่ทุกคนดู
สุดยอดมากเลยค่ะพี่ปลาคะคือขนาดต้นอ้อฟังอยู่ตรงนี้นะคะได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆวัยเก๋านะคะเราอยากจะทำคอนเทนต์ของเราเองไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะหรือว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะก็คืออย่างที่พี่ปลาแนะนำเลยนะคะนำความรู้ตรงนี้นำคำแนะนำตรงนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นพลังของเรานะคะและให้เราเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่เราต้องการให้ประสบความสำเร็จวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปลานะคะที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆวัยเก๋าด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผู้สูงวัยไม่ต้องกลัวเทคโนโลยีนะคะ ทุกอย่างเราทำได้ ขอเพียงแค่ลงมือทำมาลุยพร้อมกับพี่ปลาค่ะ ลุยพันเอ็กค่ะ
พี่ๆวัยเก๋าคะเราได้ความรู้ดีๆนะคะในเรื่องของการผลิตคอนเทนต์ลงช่อง YouTube หรือว่าการเป็นยูทูบเบอร์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆวัยเก๋าก็สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้สร้างรายได้สร้างอาชีพในวัยเกษียณได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนำคำแนะนำดีๆแบบนี้ของพี่ปลานำไปใช้กันได้เลยค่ะและตอนนี้นะคะได้เวลาที่เราจะมาเช็คสุขภาพกันบ้างค่ะโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะเป็นโรคที่ทำให้หัวใจทำงานลดลงทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะน้ำท่วมปอดและบางครั้งอาจถึงขั้นหัวใจวายก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คความเสี่ยงกันว่าเรามีความเสี่ยงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเปล่าไปติดตามกันเลยค่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเป็นการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจจากสาเหตุต่างๆทำให้เกิดการทำงานของหัวใจลดลงหัวใจมีการบีบตัวลดลงรวมถึงมีการนำไฟฟ้าในหัวใจที่ผิดปกติเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ และหากเป็นมากอาจมีหัวใจวายน้ำท่วมปอดและเสียชีวิตได้ครับ วันนี้เรามาเช็คกันว่าใครบ้างที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนว่าผนังหัวใจประกอบไปด้วยสามชั้นครับโดยชั้นนอกสุดเรียกว่าเยื่อหุ้มหัวใจ ชั้นกลางคือกล้ามเนื้อหัวใจและชั้นในสุดคือเยื่อบุหัวใจครับ โดยกล้ามเนื้อหัวใจจะเป็นชั้นที่หนาที่สุดของผนังหัวใจสาเหตุอย่างแรกที่ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบคือเชื้อไวรัสครับในเด็กๆก็จะเจอเชื้ออะดีโนไวรัสและคอกซากิไวรัสได้มากในผู้ใหญ่จะเจอเชื้อ เอช ไอ วี ได้มากครับ และในปัจจุบันเชื้อที่ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็คือเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองครับสาเหตุอย่างที่สองคือการติดเชื้ออื่นๆได้แก่เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราบางชนิดครับอย่างที่สามก็คือยาและสารเคมีครับไม่ว่าจะเป็นยาเคมีบำบัดหรือว่าวัคซีนลำดับต่อไป คือสารเสพติดครับสารเสพติดที่เจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้บ่อยที่สุดก็คือโคเคนครับลำดับต่อไปคือสารเคมีและรังสีบางชนิดและอย่างสุดท้ายคือโรคที่มีความผิดปกติของภูมิคุ้มกันได้แก่โรคลูปัสหรือที่เราเรียกกันว่าโรคพุ่มพวงและโรคที่เจอในเด็กบ่อยๆมีชื่อแปลกๆเรียกว่าทากายาสุ disease ครับอาการของโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมีอะไรบ้างสิ่งแรกเลยคือเจ็บหน้าอกครับไม่ว่าจะเป็นเจ็บแน่นๆหรือว่าเจ็บแป๊บๆก็เป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ทั้งหมดและถ้ามีภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบร่วมด้วยก็จะมีการเจ็บมากขึ้นเวลาหายใจเข้าลึกๆหรือว่าเวลาไอ รวมถึงอาการอาจจะดีขึ้นเวลาโน้มตัวมาด้านหน้านะครับอย่างที่สองคืออาการเหนื่อยง่ายเวลาออกแรงครับ ลำดับต่อไปคือมีอาการใจสั่นใจเต้นเร็วแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะได้อาการต่อไปคือไข้ปวดเมื่อยตามตัวและก็อ่อนเพลีย และอย่างสุดท้ายหากมีอาการหัวใจวายร่วมด้วยก็จะมีอาการขาบวมตัวบวมหรือว่ามีอาการนอนราบแล้วเหนื่อยมากขึ้นครับการป้องกันภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบทำได้โดยการหลีกเลี่ยงสาเหตุครับและสาเหตุหนึ่งที่เจอในปัจจุบันก็คือโรคโควิด สิบเก้า เพื่อนๆควรจะต้องป้องกันโดยการสวมแมสล้างมือและก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีชุมชนแออัดนะครับการป้องกันอย่างที่สองคือการหลีกเลี่ยงสาเหตุอื่นๆเช่นการใช้สารเสพติดการใช้สารเคมี และก็หลีกเลี่ยงการโดนรังสีโดยไม่จำเป็นครับ การป้องกันอย่างสุดท้าย คือเพื่อนๆควรจะต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อต่างๆ โดยเฉพาะเชื้อหัดเยอรมัน เชื้อคอตีบ โรคไวรัสไข้หวัดใหญ่ รวมถึงฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยครับ โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเป็นโรคที่รุนแรงและก็เสียชีวิตได้ แต่เพื่อนๆสามารถป้องกันได้ตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีและไม่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบถือว่าเป็นโรคที่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ แต่สามารถป้องกันได้ค่ะ พี่ๆวัยเก๋าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จะได้ห่างไกลจากโรคนี้ด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องตั๊กดานยาจะพาพี่ๆวัยเก๋าไปชมความสวยงามของวัดที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย จะมีความงดงามขนาดไหนไปติดตามกันเลยในช่วงเก๋ายกก๊วน
ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้แนะนำวัดสวยอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีวัดสวยเยอะมากๆนะคะ และเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับพี่ๆวัยเก๋าด้วย เริ่มต้นวัดแรกค่ะ เราอยู่ที่วัดพระธาตุแม่เจดีย์ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดิมเป็นวัดร้างนะคะ พระครูไพบูลย์พัฒนาพิรักษ์นะคะ ร่วมกับคนในชุมชนปรับปรุงพื้นที่และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงเป็นวัดสวยอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งถือว่ามีประวัติยาวนานไปติดตามกันค่ะ
เมื่อขึ้นมาถึงที่วัดสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาก็คือองค์พระธาตุแม่เจดีย์ค่ะ ที่ยังคงรักษาไว้ซึ่งลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบพม่าโบราณ คือเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำสีทอง ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมซ้อนเป็นชั้นๆ มีบันไดพญานาคทั้งสี่ทิศ บริเวณมุมทั้งสี่ด้านประดับด้วยสิงห์เฝ้าซุ้มประตู ตามความเชื่อในตำนานของเมียนมาที่ว่าเจ้าชายสร้างรูปสิงห์เพื่อทดแทนสิงห์ผู้มีพระคุณต่อตัวเอง แต่เจ้าชายมีความจำเป็นต้องฆ่าสิงห์เพื่อไม่ให้สิงห์ทำร้ายชาวบ้านค่ะ เดินตรงมาทางด้านหลังองค์พระธาตุจะพบกับประตูที่เรียบง่าย ซึ่งจะนำไปสู่พิพิธภัณฑ์พระเครื่อง ซึ่งเป็นที่จัดแสดงพระพิมพ์ และพระเครื่องนับพันองค์ เรียงรายอย่างตระการตา ทั้งบนผนัง เพดาน และในตู้กระจกค่ะ พิพิธภัณฑ์พระเครื่องสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้าง เพื่อเก็บรักษามรดกทางพุทธศิลป์และโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ โดยภายในแบ่งออกเป็นห้าห้อง ตั้งชื่อตามสีและลักษณะของเพดานห้อง ห้องแรกห้องแบมบู ฝ้าเพดานกรุด้วยเสื่อไม้ไผ่ ประดับดวงดาราทำจากไม้อย่างสวยงาม บริเวณกลางห้องมีแท่นประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ซุ้มประดับด้วยพระเครื่องติดไว้โดยรอบ นอกจากนั้นยังมีตู้จัดแสดงพระเครื่อง และข้าวของเครื่องใช้โบราณ อาทิตลับใส่ของประดับอัญมณีรูปสิบสองนักษัตริย์ค่ะ เดินต่อมาที่ห้องกรีน เพดานทาด้วยสีเขียว ภายในห้องประดิษฐานเทวรูปพระนารายณ์และพระลักษมี มีตู้จัดแสดงเครื่องราชูปโภค อาวุธโบราณ เครื่องปั้นดินเผาลวดลายเวียงกาหลง รวมทั้งเศียรพระพุทธรูปเก่าแก่ที่หาชมได้ยากค่ะ ห้องบลูเพดานทาด้วยสีน้ำเงินสด มีตู้จัดแสดงเครื่องปั้นดินเผาโบราณ เครื่องราชูปโภคของเจ้าลำพูน ไหผิวปลาไหลที่มีอายุกว่า แปดร้อย ปี แก้วโบราณ รวมทั้งแผ่นไม้แกะสลักลวดลายฝีมือประณีตค่ะ ต่อมาห้องประธาน เพดานห้องนี้มีความวิจิตรสวยงามเป็นอย่างมาก ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณ พระเทิดขนนก รูปปั้นครูบาศรีวิชัย บริเวณกลางห้องมีโซฟาตัวยาว สำหรับให้ผู้เข้าชมได้นั่งเอนหลัง มองขึ้นไปชมความงามของเพดานห้อง ที่ประดับดวงดาราหลากสี พร้อมแผ่นเงินตีลวดลาย สิบสอง นักษัตริย์ นอกจากนั้นบริเวณโดยรอบยังประดิษฐานพระพุทธรูปที่ประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงามค่ะ ห้องสุดท้าย ห้องที่ห้า ห้องนี้ตกแต่งแนวศิลปะร่วมสมัย โดยออกแบบให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงความเป็นอัตลักษณ์ของศิลปะล้านนา เสาทุกต้นได้รับการประดับตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์ มีความสวยงามไม่ซ้ำแบบกันค่ะ และด้วยเจตจำนงของพระครูไพบูลย์พัฒนาภิรักษ์ ที่จะบูรณาการหลักพระพุทธศาสนาเข้ากับการรักษาป่าไม้และสิ่งแวดล้อม วัดพระธาตุแม่เจดีย์จึงมีโครงการวังมัจฉาอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ หรืออ่างเก็บน้ำห้วยย่าคำมา ซึ่งสร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
บริเวณนี้ค่ะคือวังมัจฉาหรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยยาคำมาค่ะเป็นอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ที่อยู่ใจกลางหุบเขาขนาดเล็กค่ะบรรยากาศดีมากๆเป็นการปรับพื้นที่ร่วมกันระหว่างวัดพระธาตุแม่เจดีย์ร่วมกันกับกรมป่าไม้และกรมชลประทานค่ะเป็นที่รวบรวมพันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะ และได้รับอนุญาตเป็นศูนย์สาธิตพระพุทธศาสนากับป่าไม้ที่เก้าจากกรมป่าไม้ค่ะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะและอาคารที่เราเห็นยืดยาวออกไปกลางอ่างเก็บน้ำนะคะปลายทางคือศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปปางประทับเรือให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาค่ะ ปลาที่นี่ก็คืออุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ตัวใหญ่มาก พาเดินทางกันต่อมาที่ตำบลเวียงกาหลงอยู่ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่นี่นะคะคือวัดยอดขุนพลเวียงกาหลงค่ะ อีกหนึ่งวัดเก่าแก่และมีความสวยงามค่ะ ซึ่งที่มาของชื่อวัดยอดขุนพลเวียงกาหลงนะคะ มาจากการที่บริเวณนี้เนี่ยเคยขุดพบ พระยอดขุนพลค่ะ รวมถึงอยู่ในตำบลเวียงกาหลงนะคะ ตั้งชื่อให้สอดคล้องกับชุมชน จึงเป็นที่มาของชื่อวัดยอดขุนพลเวียงกาหลงมีความสวยงามมากๆ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
วัดพระยอดขุนพลเวียงกาหลงตั้งอยู่บนเนื้อที่ที่มีหุบเขาล้อมรอบ มีสายน้ำลำธารไหลผ่านอุดมสมบูรณ์ค่ะ และยังมีร่องรอยที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของเมืองเวียงกาหลงเก่า ไม่ว่าจะเป็นเตาเผาโบราณ เศษกระเบื้องเคลือบ ซึ่งแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณี และร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ดังนั้นพระอาจารย์ธรรมสาธิตเวียงกาหลง จึงได้ริเริ่มดำเนินการสร้างสรรค์ปรับภูมิทัศน์ พัฒนาให้เป็นสถานที่พักอาศัย ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญธรรม จัดสถานที่เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงาน ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ค่ะ
ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะคะของจังหวัดเชียงรายค่ะถ้าพี่ๆวัยเก่านะคะมีเวลาแวะไปที่จังหวัดเชียงรายอย่าลืมแวะไปสักการะที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะต้องขอบคุณน้องตั๊กดานยานะคะที่นำทริปดีๆแบบนี้มาฝากพี่ๆวัยเก่าเป็นประจำเลยค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการสูงวัยวาไรตี้คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะอีกหนึ่งช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี รวมไปถึง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของต้นอ้อและทีมงานแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ